Because I naughty naughty. Hey, I'm Mister Simple. Because I naughty naughty.
จากมหาอุทกภัยในปีที่ผ่านมาทำให้หลากหลายโรงเรียนในพื้นที่ภาคกลางได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนหรือ CAT โดยกลุ่มบริษัทโทรศัพท์ระหว่างประเทศ จึงได้จัดโครงการ CAT ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ปันน้ำใจมอบห้องสมุด โดยจัดขึ้นเป็นปีที่สองแล้วค่ะเพื่อฟื้นฟูและปรับปรุงห้องสมุดให้กับโรงเรียนที่ได้รับความเสียหายจากมหาอุทกภัยในปีที่ผ่านมา และในครั้งนี้ผู้บริหารพนักงานและลูกค้า CAT ศูนย์ศูนย์หนึ่ง รวมพลังน้ำใจช่วยกันฟื้นฟูและปรับปรุงห้องสมุด พร้อมมอบทุนอาหารกลางวัน ทุนการศึกษาและมอบอุปกรณ์กีฬา ให้กับโรงเรียนวัดโพชัย และโรงเรียนวัดบ้านลำจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
때가 있는 거니까 그때가 남자라면 친구를 만나 술 한잔에 털어버리고 Alright 그때가 여자
โครงการนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์ก็คือเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะ เพื่อ เรียกว่า คืนกำไรให้กับชุมชนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองถึงว่าเอ๊ะสิ่งไหนเนี่ยที่เราสมควรที่จะมอบให้กับโรงเรียน แล้วเราก็มองว่าห้องสมุดเนี่ยเป็นสิ่ง เป็นแหล่งเรียนรู้ ให้กับคนทุกๆระดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนคุณครูหรือแม้กระทั่งประชาชนผู้คนในชุมชนเนี่ยซึ่งสามารถใช้งานได้นะคะ โดย จากหนังสือที่เราจัดให้เนี่ยจะเห็นว่าสามารถ เข้าถึงให้กับทุกระดับนะคะ ไม่ว่าเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามแล้วขณะเดียวกันเราก็มีวรรณกรรมสำหรับผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็สาระสาสารานุกรม ซึ่ง คุณครูหรือแม้กระทั่งประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถศึกษาหาความรู้ได้
ซึ่งในปีนี้ทาง CAT ได้เชิญชวนลูกค้า CAT ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มาร่วมทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งจะเป็นการสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้บริหารพนักงานกับลูกค้า CAT ศูนย์ศูนย์หนึ่ง และยังได้เปิดรับบริจาคเงินจากผู้สนใจทั่วไป นำไปซื้ออุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา และเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆ เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจและคืนรอยยิ้มให้กับคุณครู และน้องๆในพื้นที่ที่ประสบภัยค่ะ
ขอขอบคุณทางบริษัท CAT ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นอย่างมากนะครับที่ได้นำ หนังสือ นะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องใช้ในห้องสมุด ครับ แล้วก็มาช่วยปรับปรุงตกแต่งห้องสมุดให้เป็นห้องสมุดที่สวยงามเหมาะสมกับ นักเรียนนะครับ ทางเรียนขอขอบคุณมากๆแล้วก็ ของที่ให้นี้รู้สึกว่าถูกใจนักเรียนและก็ครูนะครับเรารอคอยมานานเราอยากได้มานานคราวนี้เราก็ได้สมหวังนะครับ ก็จะขอขอบคุณทางบริษัท CAT ครับแล้วก็ขอรับรองว่าเราจะ นำหนังสือ อุปกรณ์ต่างๆที่ท่านมอบให้เนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด
มีความรู้สึกยินดีมากอย่างมากเลยที่ CAT นะครับได้เสาะหานะโรงเรียนที่สมควรช่วยเหลือเนื่องจากน้ำท่วมนะครับพอดีโรงเรียนวัดบ้านลำนี่ไม่เคยท่วมมาก่อนนะก็เลยว่าการการเตรียมการไม่ดีนะคือทำให้ห้องสมุดและก็อุปกรณ์ต่างๆเสียหายมากมากนะเพราะเพราะไม่เคยท่วมมาก่อนนะครับนะก็เลยและการที่ CAT เนี่ยมองเห็นและก็มาช่วยเนี่ยนะ ซึ่งเป็นโรงเรียนชายแดนไทยไม่เคยมาช่วยเลยก็มีความดีใจดีใจมากเลยนะครับนะที่ที่ CAT ได้มาช่วยครั้งนี้นะครับ
ด้วยแรงน้ำใจของผู้บริหารพนักงานและลูกค้าของ CAT ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทุกคน น้องๆ นักเรียนโรงเรียนวัดโพชัยและโรงเรียนวัดบ้านลำ ได้มีห้องสมุดที่มีสีสันสดใส ของเล่นที่จะช่วยพัฒนาทักษะให้กับน้องๆ รวมถึงหนังสือที่เหมาะกับนักเรียนทุกชั้นปี และยังจะเป็นคลังสมองให้กับชุมชนอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
สองสาม
ものにはなれない強気なファッションで固め私を守るのは私。